สวัสดีครับวันนี้มีนักข่าวมา เที่ยวหาน้องภูพิงครับผม ป้อนที่ปากได้นะครับ บนบนไหนบนบน
กว้างบนบนลูก
<laughs> ไม่กัดไม่กัดครับ อ้าปากเลยภูพิงอ้าปากดีลูก อ้าปากให้ได้เลยครับป้อนที่ปากได้เลยบนสูงบนสูงพิงบนบนอ้าปาก
น้องรอแล้วนะ
รอเลยรออ้าปากรอเลยนี่นี่นี่ อ้าปากรอเลยครับบนบนบน ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวบนสูงบนบนสูงสัมผัสลิ้นน้องได้นะครับลองสัมผัสนะฮะ อ้าปากอ้าปาก
บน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 
บนบนพิงบน
บนเลยบนสูงสูงเลยลูก
รอให้กินหมดก่อนโอ้โห
นี่น้อง
บนอ้าปากลูก บนสูงสูง
ลิ้น
ใส่อีก
ใส่เลยครับ บนบนพิงบนบนสูง
อันนี้ไม่มีมือถือ อันนี้มือถือ จะกินมือถือแล้ว อ่ะครับ อ๋ออย่าเพิ่ง
บนบนสูงลูกบน
ถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ได้ครับ
สวยมากดีดีดี
กอดดิ บนสูงบนสูงสูงบนสูง ยกขาขึ้นสูง สูง
โอ้
บนสูงบนสูงจ้าเสียง เอาจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บพี่กันจุ๊บจุ๊บหน่อย
เออ
จุ๊บเดจุ๊บเบาๆไม่หันหน้าฝั่งนี้ครับหันหน้า
เออ
ขอกินหน่อยจ้า ขอกินหน่อย อาปากอาปากให้ที่ปากเลย ถอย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  ต้องให้ข้าเดินผ่านก่อน ชุงงบนสูงชุงงบนอาปากสูงยกขาขึ้นสูง สูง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 จุ๊บจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บเบาๆ
จุ๊บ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 
ดูดด้วยนะ
โอ้
จุ๊บ จุ๊บเทจุ๊บเทจุ๊บเท
จริงจัง
จุ๊บจุ๊บก่อน
จริงปะเนี่ย
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บไปทีหนึ่ง
ติดใจทำไงเนี่ย
จุ๊บบนจุ๊บบนสูง เบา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  เบาเบาเบา
โอ้
เต้น
หน้าสั่นเลย
เต้นหน่อยเต้นสูงบนอ่ะพิง ดึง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 เต้นสูง เบาเบาเฮ้ยมา เต้นสูง
หมดแล้ว
เขาจะก้มหัวให้ลูบหัวนะครับนี่ ลูบหัวได้
ไหนอะ
โอ้โห บนสูงไปนู่นเป็นกอดพี่กอดพี่ดิ บนกอดดีกอดพี่หน้ากล้องเลยครับ จุ๊บจุ๊บไปทีหนึ่งจุ๊บถอย
จุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีกแล้ว
บนสูงบนสูงเต้บนสูงเต้บนบนอ่ะ
จริงจัง
บายบายสูงสูงสูงบนสูงบายบายบนสูง สูงเต้นเดินยกดิดึงดึงดึง